รอฮังเกอร์เกม เอ้ยเป็นไร นี่โยกเขาโยกอืมตัวเครื่องบินไปละ เอ้ยเอ้ยตัวฮังเกอร์เกมไปละอืม นะฮังเกอร์เกม ฮ่าฮ่า เออจะไม่มากันอีกเหรอ ไฟมาแล้ว ไฟมาได้ยังไงเอ้ยไปละไปละอือหือเหลือเราคนเดียว ข้างดีกว่า วิ่ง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 เยอะ เออสะดุด โอลิชิต เอียดฉึกเห็นใครวะเนี่ยไม่ตายซะ โดนกล เดินเดินไปแล้ว อืม เฮ้ย อะไรคุณคุณอืมศพใครไว้ไปดีกว่าไปต่อไม่ได้เรื่อง ใครเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครปีน เฮ้ยนั่นเพื่อนแล้วนะเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เอ้ยเพชรอยู่กันนี่ โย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 อาโยนี่โย อืมเข้าอาเซียนแล้วอาเซียนหน่อย เยโย เอ้ยหลังโยเออเอ๊ะลูกขนมใครวะ ที่ เอ้ยเอ้ยอืมขาเอ้ยเขียวเสียวตกเออเออเออ เออเออเออแขน ไม่ได้แล้วเจ้าต้องตาย จริงแพง ปัง กึ่ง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 แปง อ่าฮะ ฮะเป็นไงล่ะ ฮะปัดเลยหรอ ขอบคุณเพื่อน หยุด เอ้ยลูกขนมไข่วะ เดี๋ยวเฮ้ย ฮะ เออเออ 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 อ่ะ เอ้ย อ่ะฟื้นแล้วเอ้ย ไม่ฝันไม่ใช่ไหมเนี่ย ดาบไปต่อ ยังไม่ตาย อือหือแป๊บ เอ้ย เฮ้ย จริง กินยาไปเลย อืมเออฟื้นคืนชีพเชือกเชือก อ่ะเฮ้อเออ เย่อะเออเออ โดแม่ โอเคไปเลย อืมไม่ได้ไม่ได้นั่นเพื่อนเรา อืม สามสหาย เดี๋ยวเออ เอ้ยสเกลดีตัน ไม่ได้แล้วเฮ้ยธนูเชื่อเถอะ เอ็นโอฝึกจิเออจิอา จิเอะ เฮ้ยลงช้าๆเออเออ อ่ะดีๆนะ เฮ้ยในนี้มีอะไรเนี่ยไม่รู้นะ เออเออ เฮ้ย อ่ะ เฮ้ยใครมาเนี่ย ไปทางนี้ อ้า เออเออ จะเปิดไม่ได้เปิดสักทีเออ เอาแล้วไงล่ะไปไปไปเชื่ออ่า เออเชื่อเชื่ออืมดีนะยังไม่ตาย นี่ นี่แหละ พระเจ้าช่วย อาเฮ้อ
อ๋อพี่ปุ้ยนะ
อะ จะชนะแล้ว
พี่ปุ้ยจ้า
อีกนิดนึงก็ชนะแล้ว จะทำกันเร็ว เอ๊ะใคร
จ้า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 
หัวล้านตบหัวพุ่ง
สวัสดีจ้า
สวัสดีเพื่อนเชื่อเออยังเออเออเพลง ยายา เออคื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 อ คือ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  คือ คือ เฮ้ยเพื่อนว่าไงเน็ตแมปแล้วเหรอ ใช่แล้ว เอ้ยเอ้ยเออเออสวัสดี เฮ้ยดีแดง บุกชิงไปชิงพิง ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ย อ๋อนั่งพัก เอ้ย เอ้ยชิ ว่าไงเพื่อนเอ้ยเอ้ยจ้า เอ้ยเอ้ยชิอ๋อ เฮ้ย เออ ไม่นะเออช่วยฉันด้วยเออ เออ โดไม่ โดตลอดนี่นะมึง จบแล้วชีวิตเออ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  หายแน่เจ้า <laughs> อะจะ เป็นแผลแล้วไปแล้วนะบาย ถ้าชอบคลิปนี้ชอบอะไรคลิปนี้ก็ต้องขอ
พี่เบิร์ด
เรียนเชิญท่าน ผู้ชมกด subscribe ด้วยนะครับ อะไรเขาคิดผิดกับขอโทษครับถ้ายังมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ อืมบายครับ